วิ่งเก็บของและว,วิ่งอ้อมหลักวัตถุประสงค์การทดสอบเพื่อวัดความคล่องแคล่วว่องไวความเร็วและความสามารถในการส่งตัววิธีการปฏิบัติให้ผู้รับการทดสอบยืนในวงกลมณนะจุดเริ่มต้นหันหน้าไปทางขวามือเมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มให้ผู้รับการทดสอบวิ่งไปหยิบแปลงลบกระดานหรือท่อนไม้ในวงกลมด้านขวามือแล้ววิ่งกลับมาวางแปลงลบกระดานหรือท่อนไม้ลงในวงกลมณจุดเริ่มต้นต่อจากนั้นให้วิ่งไปหยิบแปลงลบกระดานหรือท่อนไม้ในวงกลมด้านซ้ายมือกลับมา วางในวงกลมณะจุดเริ in interim, ่มต้นเช่นเดิมแล้วให้วิ Miller, ่งอ้อมหลักทั้ง3หลักโดยวิ่งสลับป <It 's S 1> ันปลาไปกลับจนถึงจุดสิ้นสุดการวางแปลงลบกระดานหรือท่อนไม้ให้ผู้รับการทดสอบก้มตัววางในวงกลมห้ามโยนหากแปลงลบกระดานหรือท่อนไม้ไม่อยู่ในวงกลมถือว่าการทดสอบครั้งนั้นไม่ถูกต้องต้องให้ผู้รับการทดสอบทําการทดสอบใหม่จะเริ่มจับเวลาเมื่อผู้ปล่อยตัวให้สัญญาณเริ่มและจะหยุดเวลาเมื่อเท้าของผู้รับการทดสอบวิ่งผ่านเส้นสิ้นสุดบันทึกเวลาเป็นวินาที โดยใช้ทศนิยม2ตำแหน่งโดยให้ผู้รับการทดสอบทำการทดสอบเพียงครั้งเดียว